พบกับอะไรคะเนี่ยคลังแสงเหรอคะ
<laughs>
นี่นะคะ
วังตุ๊กตาค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ดูค่ะ เยอะไปหมดค่ะ เดี๋ยวก็จะหาว่าขี้โม้นะคะ คือป้าแล้วผ้าปูที่นอนก็เลือกลายเองด้วยค่ะ สีสันนี่คือแสบตามากเลยค่ะ แล้วคนนี่เป็ดนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ น้องชอบกระต่ายน้องก็จะซื้อแต่กระต่ายนะคะ มีอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คีบอันนี้คือตุ๊กตาที่คีบได้นะคะ
นี่คือตัวโปรด
หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ คนอะไรตอนนั้นช่วงนั้นชอบยูนิคอร์น
นี่คีบได้คีบได้คีบได้ค่ะ
มียูนิคอร์น4ตัว ตรงนี้
ไหนคะแม่คะ
และอยู่ในถุงอีก นี่ไงคะ 1 2 3 4 ตัวนี้ก็ใช่ค่ะ
โอ้
นี่นะคะ ตัวนี้ตอนนั้นอพลอยไปจีนนะ ซื้อมาจากจีน
น่ารักมากเลย
อันนี้ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักค่ะ
มีตัวหนึ่งที่หนูชอบมากค่ะ เป็นคู่แฝดกันเลยหนูชอบ
นี่นะคะ
นี่นะคะ มีหูเหมือนกันนะคะ
ไม่มีที่จะนอนแล้วค่ะ พูดเดี๋ยวก็จะ